สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคมค่ะ พร้อมกับไปเช็คจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 20 กรกฎาคม มีจังหวัดไหนบ้าง และอัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด เขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศได้นะคะ ว่าฝนฟ้าเป็นยังไงบ้างค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ กลุ่มฝนปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกือบ 70% ค่ะ และในช่วงบ่ายค่ำวันนี้นะคะ ฝนก็ยังเน้นหนักทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกมีฝนประมาณ 70% ค่ะ ภาคกลางฝน 60% และภาคใต้ฝน 40% ค่ะ เน้นด้านรับลมและมีคลื่นลมแรง ส่วนพายุโซนร้อนตาลิมนะคะ ก็จะเป็นพายุไต้ฝุ่นในวันนี้ค่ะ รอติดตามอัปเดตนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทย มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้ค่ะ ทางภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย ร้อยเอ็ด และศรีสะเกษค่ะ ภาคกลางบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองค่ะ 60% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช และจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมากในวันนี้นะคะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ และในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคม พายุโซนร้อนตาลิมค่ะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำเข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบน ในวันที่ 18 ถึง 19 กรกฎาคม ขณะที่ร่องมรสุมกำลังแรงจะพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบนของประเทศ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งนะคะ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 18 กรกฎาคม ทางภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และที่ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และในวันที่ 19 ถึง 20 กรกฎาคม ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ค่ะ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอัปเดตจาก ECMWF และ GFS กันค่ะ พายุโซนร้อนตาลิมนะคะ แม้ว่าไม่เข้าไทยค่ะ แต่จะทำให้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้น ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะ เริ่มเมื่อวานนี้ค่ะ แล้วก็จะมีผลกระทบทางภาคอื่นนะคะ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 กรกฎาคม และพายุลูกที่ 2 อาจจะเป็นแค่หย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเข้าต่ำลงมาผ่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคเหนือค่ะ ในช่วงวันที่ 21 ถึง 25 กรกฎาคม และพายุลูกที่ 3 น่าจะเข้าจีนตอนใต้ค่ะ แต่ยังไงนะคะก็จะทำให้ฝนเพิ่มขึ้น เตรียมรับมือค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย